สุดยอด นี่ฮะบรรยากาศของลานธารดาวโบฮีเมี่ยนนะคะสระบุรีนะอยู่ตำบลชะอมนะคะใช่นะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้วนะที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะคะลานธารดาว ลานธารดาว เขาชื่อลานธารดาวเฮ อะไรไม่รู้อะ ลานธารดาวชะอมนะฮะ นู่น อันนั้นก็ใช่นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูนะบรรยากาศ ลานธารดาวโบฮีเมี่ยนแคมป์นะฮะในที่จอดรถ เช็คอินตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จ่ายค่าจอง ที่เหลือนะฮะหกร้อยบาท รวมราคาก็พันสองร้อยบาทนะ ก็อยู่ใกล้ๆที่จอดรถ นี่ฮะที่พักของเรานะฮะในคืนนี้ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ สิ่งที่มีก็คือ ที่นอน <laughs> มีมุ้งหลังเล็กๆให้ด้วยนะ แล้วก็ อุปกรณ์การชงกาแฟดริปกาแฟมีนะฮะ ก็มีอะไรอะ แชมพู แชมพูยาสระผมให้นะ แล้วก็เป็นไฟเทียน มีพัดลมให้นะฮะ แล้วก็ ถ้าเรา เปิดกร หลังคา มันก็ดันหลังคาขึ้นนะฮะ มีปลั๊กไฟให้หนึ่งสองสาม สามตาอยู่สามที่นะฮะ ตรงนี้มีไหม อันนี้ไม่มีนะ ยืนได้นะ สูงกว่าตัวเราอยู่นะฮะ ยืนได้อยู่ พาเดินดูที่พักของที่นี่นะฮะ หลังที่เราพัก หลังหนึ่งศูนย์ห้าเป็นบ้านสามเหลี่ยมนะฮะ อยู่ตรงกลาง นะฮะ อยู่กลางแบบนี้แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถนะฮะ แล้วก็หลังที่อยู่ติดเรา หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะฮะ เป็นห้องน้ำรวมนะ บ้านสามเหลี่ยมของเราที่เราพักนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ เป็นห้องน้ำรวม นะเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูห้องน้ำเขาหน่อยนะ สิ่งที่เราต้องใช้นะ มีอ่างล้างมือไว้ให้นะฮะ ห้องน้ำเขาจะมีเป็นห้องส้วม มีสองหลังแล้วก็ห้องอาบน้ำนะฮะ ห้องอาบน้ำก็มีเอ่อมีสองห้องนะ ไม่ใช่สองหลังนะฮะสองห้องก็รวมเป็น สองห้องอาบน้ำแล้วก็สองห้องปลดทุกข์นะฮะ ตรงฝั่งนี้ก็เป็นบ้านสามเหลี่ยมแบบที่เราพักนะฮะราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนที่เห็นอยู่หลังมุมตรงนั้นนะฮะ มีห้องน้ำส่วนตัว ตรงนั้นราคา สองพัน บาทนะฮะติดลำธารลานกางเต็นท์ที่อยู่ติดลำธารนี่ณวันที่เราเข้าพักนะฮะก็ราคา สองร้อย บาทนะเนี่ยหลังที่อยู่ติดลำธารเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะฮะ เราจองมาเกือบสามสัปดาห์นะถึงได้นะฮะที่เนี้ย เนี่ยฮะถ้าถ้ามีห้องน้ำนี่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่แน่ใจว่ามีกี่หลังน่าจะมีหลังเดียวนะ น่าจะมีแค่หลังนี้มั้งที่มีห้องน้ำนะฮะ นี่ฮะ ส่วนแถบที่เราอยู่หนึ่งสองสามหลังสี่หลังห้าหลังเป็นแบบไม่มีห้องน้ำนะฮะ เป็นห้องน้ำรวม บ้านทรงกลมติดริมน้ำนี่ราคาน่าจะพันแปดร้อยบาทมั้ง ส่วนบ้านทรงกลมที่ไม่อยู่ติดริมน้ำก็ราคาน่าจะพันห้านะฮะ แล้วเขามีห้องน้ำในตัวนะฮะ ส่วนนี้เป็นลานกางเต็นท์ กางเต็นท์ติดติดน้ำสองร้อยบาทต่อคนนะฮะ อือหือ อากาเป้ฟุตแคมป์ฝั่งตรงข้ามก็เป็นคนละเจ้ากันนะฮะ เอาไว้ตอนเย็นๆนะเราจะพาไปดูบริเวณลำธารนะฮะดูความใสของลำธารนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราพาเดินดูบรรยากาศของที่พักก่อนนะฮะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นฝั่งที่อยู่ติด ลำธารนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งที่อยู่ติดริมเขา ก็แวดล้อมด้วยแคมป์เลยนะฮะ เราก็จอดรถไว้ตรงนั้นนะฮะ เนี่ยฝั่งที่อยู่ติดกับริมเขาเลยนะฮะ เจ้าเดียวกันนะลานธารดาว เขาจะมีที่พักสองแบบนะ เป็นแบบที่ติดริมน้ำแล้วก็ติดริมเขาแล้วก็ราคาไม่เท่ากันนะฮะ มีทั้งเป็นห้องน้ำรวม แล้วก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะฮะ โอ้กำลังสวยเลยฮะ ทุ่งปอเทืองแพะด้านข้างเนี่ย วิวดีมากเลย โซนนี้ก็โอเคนะ วันที่เราจองนะฮะ เขาบอกว่าโซนนี้ก็ว่างนะ ว่างหลายหลังเลยแหละ แต่ว่าเราไม่อยากได้โซนริมเขานะ ตรงจุดกลางเต็นท์โซนริมเขานี่เขาคิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะต่อคนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำเขาก่อนดีกว่านะ ห้องน้ำรวมนะ โซนริมเขาเขาไม่มีห้องน้ำส่วนตัวนะฮะ เขาเป็นห้องน้ำรวมทั้งหมดเลยนะ ทุกหลังนะฮะ แล้วก็ที่นี่นะฮะ ย้ำนะฮะ ทุกหลังเป็นพัดลมหมดเลยนะ ไม่มีแอร์นะฮะ ไม่มีตู้เย็นไม่มีทีวีให้นะ แล้วก็สัญญาณมือถือไม่มีนะฮะ แต่มี ไวไฟ ของที่พักมีให้ใช้นะ เนี่ยห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าให้ แล้วก็มีห้องอาบน้ำให้นะ ฝักบัว มีสองห้องนะ แล้วก็มีห้องปลดทุกข์สองห้องเหมือนกันนะฮะ เหมือนกันกับริมธารนะ อันนี้เป็นบ้านไม้ไผ่นะฮะ เขามีแบบเป็นบ้านไม้ไผ่หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง สี่หลังนะฮะ มีทั้งหมดสี่หลัง ราคาแปดร้อยบาทนะ ที่เราดูมานะ แล้วก็บ้านทรงกลมที่เป็นไม้ไผ่แบบนี้ ก็ราคาหนึ่งพันบาทนะฮะ เนี่ย ก็สงบดีนะ มุมนี้ บ้านทรงกลมมีคนเข้าพักแล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตโผล่ดูหน่อยนะ ไม่น่ามีลูกค้านะตรงนี้ เนี่ย ก็เหมือนเหมือนเรานะฮะ ก็มี อ่า ที่นอน มีที่นอนให้ มีพัดลม เปิดรับลมก็รอบทิศเลยนะ ก็น่ารักดีนะ เหมาะกับการปลีกวิเวกนะ โซลาร์เซลล์นะ อืม ส่วนด้านหน้าของเขานะฮะ นี่ก็เป็นระเบียงนั่งรับลมแบบนี้นะ ก็โอเคนะเราว่าเนี่ยติดแผงโซล่าอย่างนี้เลยนะ ราคาแปดร้อยบาทนะฮะ กับบรรยากาศริมเขาแบบนี้นะ เรียบร้อยนะคะ หมดแล้วทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของริมลำธารของเขาบ้างนะฮะ สุดยอด นี่นะบรรยากาศของลานธารดาวโบฮีเมี่ยนนะคะสระบุรีนะอยู่ตำบลชะอมนะคะโอเคเลยนะมาช่วงนี้เรามาในวันเสาร์นะคะเสาร์ที่เก้ากันยายนนะเสาร์ที่เก้ากันยายนน้ำเยอะมากนะน้ำยังมีอยู่นะมีเยอะด้วยนะคะแล้วก็น้ำใสด้วยนะคะ เอาจริงๆกับบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่อยากขึ้นจากน้ำเลยนะที่บรรยากาศโคตรดีเลยนะเรามานี่ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะแต่ไม่มีแดดเลยนะบรรยากาศสุดยอด น้ำเยอะแล้วก็น้ำใสด้วยนะคะตรงบริเวณนี้ก็นั่งเล่นได้ชิลๆเลยนะ ส่วนตรงบ้านหลังนี้นะคะที่เห็นอยู่หลังริมนี้นะคะอันนี้ราคา สองพัน บาทมีอ่างแช่น้ำด้วยนะนะฮะที่เห็นอยู่ติดกับริมน้ำนะตรงนั้นตรงนั้นน้ำลึกหน่อยนะก็ประมาณหน้าอกนะ สำหรับบรรยากาศของลานธารดาวนะคะแก่งคอยสระบุรีเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ